ที่ชั้น 1 อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลจากโรงเรียน มูลนิธิ สมาคม และประชาชน นำแจกันดอกไม้ พระพุทธรูป และสิ่งของ ไปถวายที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา พร้อมทั้งร่วมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรง อาทิ คณะครูโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย ประชาชนจากเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร และอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เจ้าหน้าที่มูลนิธิพระดาบส ข้าราชการทหารจากกองบัญชาการควบคุมการปฏิบัติการทางอากาศ เทศบาลตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม และมนุษยสัมพันธ์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ สมาชิกราชสกุลมาลากุล สิริวงศ์ อิสระศักดิ์ เกษมศรี เทวกุล วรวรรณ ภานุมาศ วรวุฒิ นักศึกษากลุ่มเทสลา หลักสูตรโครงการพัฒนาเครือข่าย และศักยภาพผู้บริหารระดับสูง กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม รุ่นที่ 3 วิทยาลัยเทคโนโลยีพระราม 6 กลุ่มมิตรภาพสองฟากฝั่ง ประชาชนจากเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ กรรมการสมาคมกีฬาฟันดาบแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พร้อมคณะนักกีฬาฟันดาบ ทีมชาติไทย คณะพระสงฆ์วัดดวงแขเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร และมูลนิธิตามรอยพ่อ ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 แต่ประชาชนยังคงสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ได้ทุกวัน